สวัสดีครับนี่คือรายการตอบโจทย์ฝ่าวิกฤตน้ำท่วม เราเผชิญกับภัยพิบัติจากน้ำท่วมมานานพอสมควรแล้วนะครับและยิ่งนานวันก็ยิ่งชัดเจนว่าน้ำท่วมครั้งนี้จะยิ่งหนักหนาสาหัสมากขึ้นทุกที การแก้ปัญหาเท่าที่จะทำได้ที่ทุกฝ่ายพยายามกันอย่างเต็มที่ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าซึ่งนั่นก็ถือว่ายากลำบากมากแล้วนะครับแต่วิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้คงจะไม่คลี่คลายด้วยการแก้ปัญหาแบบรายวัน รายการตอบโจทย์ฝ่าวิกฤตน้ำท่วมจะร่วมหาทางออกจากทุกภาคส่วน และนี่คือโจทย์ที่เราจะหาคำตอบกันในวันนี้ครับ
กว่า 2 สัปดาห์มาแล้วนะครับที่ประตูระบายน้ำพลเทพแห่งนี้ถูกตั้งคำถามจากคนในพื้นที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทถึงการบริหารจัดการน้ำจนนำไปสู่เหตุความขัดแย้ง
บางพื้นที่รอบเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาเริ่มถูกน้ำท่วมแล้วนะครับขณะที่ชาวบ้านบางส่วนยอมเสียสละให้น้ำท่วมชุมชนของตนเองเพื่อรักษาพื้นที่ชั้นในโดยเฉพาะพื้นที่เศรษฐกิจและโบราณสถานมรดกโลก
วัดชัยวัฒนารามโบราณสถานสำคัญหนึ่งในมรดกโลกอายุเก่าแก่กว่า 400 ปี ถูกน้ำท่วมหนักที่สุดในรอบ 16 ปี การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่เพียงพออีกต่อไป กรมศิลปากรต้องเร่งวางแผนสร้างเขื่อนกันน้ำรอบเกาะเมืองในระยะยาว เพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในอนาคต
ประเทศไทยกำลังประสบกับปัญหาวิกฤตน้ำท่วมหนักที่สุดในรอบหลายสิบปี และอาจจะต้องใช้เวลาถึงสิ้นปีนี้กว่าจะระบายน้ำทั้งหมดลงได้ค่ะ
ดูไปแล้วยังไม่มีแนวโน้มในทางที่ดีขึ้นนะครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นขณะนี้เดินทางมาถึงจุดวิกฤตแล้วนะครับที่น้ำในเขื่อนแทบทุกแห่งมีปริมาณเกินศักยภาพของการรองรับ โดยเฉพาะเขื่อนภูมิพลที่จังหวัดตากซึ่งเป็นเขื่อนขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทยก็ได้ทำลายสถิติน้ำไหลเข้าอ่างมากที่สุดนับตั้งแต่ก่อสร้างมานาน 36 ปี ซึ่งนอกจากเขื่อนต่างๆจะต้องเปิดประตูระบายน้ำทั้งหมดอย่างเต็มที่แล้วน้ำที่จะไหลอย่างเร็วและแรงหลังจากนี้ก็ทำให้ประชาชนต้องเตรียมรับมือกับภาวะวิกฤตอย่างที่ไม่เคยเผชิญมาก่อน คุณดารินคล่องอัคระติดตามเรื่องนี้มาทั้งวันครับจะบอกกับเราว่าเราต้องเผชิญกับอะไรบ้างในอนาคตอันใกล้ และถ้าผมจะบอกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนี้จะหนักหนา กว่าทุกครั้งอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนจะถือว่าผมมองโลกในแง่ร้ายเกินไปหรือไม่ครับคุณดารินครับ
อาจจะดูเหมือนว่ามองโลกในแง่ร้ายนะคะคุณก่อเขตคะแต่ข้อมูลของนักวิชาการนั้นระบุว่าขณะนี้สถานการณ์น้ำท่วมในภาคกลางนั้นจัดได้ว่ารุนแรงกว่าภาวะน้ำท่วมหนักในปี 2549 แล้วค่ะและถือว่าเป็นภาวะน้ำท่วมหนักในรอบหลายสิบปีนะคะขณะนี้มีน้ำไหลผ่านที่จังหวัดนครสวรรค์กว่า 4,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วค่ะ ซึ่งจากจุดนี้นะคะก็จะไหลลงมาที่ราบลุ่มภาคกลางนะคะ โดยน้ำที่ไหลผ่านจุดวัดน้ำที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้น ขณะนี้มีมากกว่า 3,400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้ว ระดับเหล่านี้นับว่าเป็นจุดวิกฤตที่จะส่งผลให้เกิดน้ำท่วม ในเขตปริมณฑลและเขตนอกคันกั้นน้ำของกรุงเทพมหานครได้ด้วยค่ะ แต่แนวโน้มระดับน้ำนั้นก็จะยังเพิ่มสูงขึ้นจากอิทธิพลของพายุนาวแก ซึ่งจะเข้าสู่ประเทศไทยในวันที่ 7-10 ตุลาคมนี้นะคะ ผู้อำนวยการศูนย์พลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อม อุทยานนานาชาติสิรินธรก็เตือนว่าภาวะน้ำท่วมนั้นอาจจะขยายวงกว้างมาถึงบางพื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานครในช่วงกลางเดือนนี้ได้ค่ะ โดยเฉพาะในเขตนอกคันกั้นน้ำของกรุงเทพมหานคร ทั้งที่เขตธนบุรีและกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออก นอกแนวคันพระราชดำริในเขตหนองจอก ลาดกระบัง มินบุรี และคลองสามวานะคะ ซึ่งก็อาจจะมีน้ำท่วมสูงกว่า 50 เซนติเมตรจนถึง 1 เมตร 50 เซนติเมตรค่ะ นักวิชาการนั้นยังวิเคราะห์ด้วยนะคะว่าน้ำที่ไหลผ่านจังหวัดนครสวรรค์น่าจะเพิ่มขึ้นถึง 5,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในช่วงกลางเดือนนี้ ซึ่งก็จะส่งผลให้ภาวะน้ำท่วมในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานั้นอยู่ในภาวะวิกฤตมากยิ่งขึ้นค่ะ ขณะที่เขื่อนแห่งต่างๆ ก็ไม่สามารถรองรับน้ำเพิ่มได้อีกแล้วนะคะ เพราะว่ามีน้ำล้นเขื่อน แม้แต่เขื่อนภูมิพลที่จังหวัดตากนั้นนับว่าเป็นเขื่อนขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทยแล้ว ก็ได้ทำลายสถิติน้ำไหลเข้าอ่างมากที่สุดไปแล้ว ตั้งแต่ที่สร้างเขื่อนมาค่ะ ซึ่งวันนี้นั้นเป็นการทำลายสถิติน้ำไหลเข้ามากที่สุดเมื่อ 36 ปีที่แล้วมาด้วยนะคะ แต่แนวโน้มน้ำที่ไหลเข้าเขื่อนภูมิพลนั้นยังคงเพิ่มขึ้นต่อไปค่ะเขื่อนจึงจำเป็นต้องระบายน้ำเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวในวันพรุ่งนี้เพื่อที่จะรักษาระดับไม่ให้น้ำล้นนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าน้ำล้นนั้นก็จะทำให้ไม่สามารถควบคุมน้ำที่ไหลออกมาได้ค่ะ และจะส่งผลให้น้ำไหลเข้าท่วมชุมชนเร็วและรุนแรงยิ่งขึ้นค่ะ นักวิชาการนั้นยังคาดด้วยนะคะว่าหลังจากนี้ประตูระบายน้ำแห่งต่างๆจำเป็นต้องเปิดบานประตูระบายน้ำทั้งหมดอย่างเต็มที่ค่ะเพราะไม่สามารถต้านทานน้ำปริมาณมหาศาลที่ไหลเข้ามาสู่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาได้อีกต่อไปและเมื่อประเมินจากปริมาณน้ำทั้งหมดก็ยังคงท่วมขังอยู่รวมทั้งกับน้ำฝนที่จะตกเพิ่มขึ้นจากพายุโซนร้อนหนาวแก่นั้นก็จะต้องใช้เวลาในการระบายน้ำจนถึงสิ้นปีนี้จึงจะสามารถระบายน้ำทั้งหมดได้ค่ะ เมื่อประชาชนจำเป็นต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางภาวะน้ำท่วมหนักอีกกว่า 2 เดือน นักวิชาการจึงเสนอให้รัฐบาลออกมาตรการเร่งด่วนในการจัดสถานที่อพยพที่ปลอดภัยให้กับประชาชนรวมทั้งสร้างความมั่นใจในการดูแลรักษาบ้านและทรัพย์สินให้กับชาวบ้านนะคะ รวมทั้งต้องจัดเตรียมเสบียงอาหาร ยารักษาโรค และมาตรการในการดูแลจิตใจให้กับประชาชนอย่างเพียงพอค่ะ และต้องเตรียมแผนรองรับในการระบายน้ำและต้องมีมาตรการในการปกป้องพื้นที่สาธารณูปโภค อย่างเช่นโรงพยาบาล โรงไฟฟ้า ศูนย์เลี้ยงเด็ก และสถานที่พักคนชราในเมืองต่างๆ เพื่อที่จะช่วยให้คนไทยนั้นสามารถรอดพ้นจากวิกฤตน้ำท่วมหนักที่สุดในรอบหลายสิบปีนี้ไปได้ค่ะ
ขอบคุณครับคุณดารินครับ ยังไม่มีแนวโน้มที่ดีขึ้นจริงๆนะครับวันนี้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ถือว่าหนักหนาอยู่นะครับขณะนี้กำลังตกอยู่ในภาวะวิกฤตพื้นที่สำคัญที่อยุธยานั้นจมอยู่ใต้น้ำเกือบทั้งหมด ยกเว้นพื้นที่เกาะเมืองชั้นในซึ่งเป็นที่ตั้งของโบราณสถานที่สำคัญ ขณะที่การทำคันดินกั้นน้ำไม่ให้ท่วมโบราณสถานเหล่านี้ก็ทำให้ชาวบ้านที่ตำบลท่าวาสุกรีอยู่ในสภาพถูกน้ำท่วมขังและนี่อาจจะเป็นไม่กี่แห่งครับที่ชาวบ้านยอมเสียสละให้น้ำท่วมชุมชนของพวกเขาเพื่อรักษาพื้นที่ส่วนรวมชั้นในของเกาะเมืองไว้ติดตามสถานการณ์นี้กับคุณสัตคุณดำเกลี้ยงผู้สื่อข่าวของเราครับ
มวลน้ำปริมาณมากที่ไหลผ่านเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาระดับน้ำยังมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆและสูงกว่าแนวตลิ่งมากจึงปฏิเสธไม่ได้ว่าหลายพื้นที่รอบเกาะเมืองในขณะนี้อยู่ในภาวะวิกฤต โดยเฉพาะสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และพื้นที่เศรษฐกิจที่เสี่ยงถูกน้ำท่วม บริเวณที่ผมอยู่ตรงนี้คือทางด้านทิศตะวันตกของเกาะเมืองอยุธยานะครับข้างหลังผมเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งรับน้ำมาจากจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดอ่างทองครับบริเวณนี้ถือว่าเป็นจุดเสี่ยงก็เปราะบางอีกอย่างยิ่งอีกจุดหนึ่งนะครับขณะนี้ปริมาณน้ำอยู่สูงกว่าพื้นถนนประมาณเกือบ1 เมตรนะครับสิ่งที่ป้องกันน้ำไม่ให้ท่วมพื้นที่นี้ได้ในขณะนี้คือพนังดินที่มีความสูงกว่า2 เมตรครับ นั่นก็หมายความว่าหากปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆจุดเสี่ยงเหล่านี้แหละครับถ้าเกิดมีการพนังเหล่านี้พังขึ้นมาแน่นอนครับพื้นที่โบราณสถานแล้วก็พื้นที่ชั้นในอยุธยาต้องถูกน้ำท่วมทันทีครับ พนังหรือกำแพงซึ่งกันน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่สูงกว่า2 เมตรตลอดแนวถนนอู่ทองทำให้ชุมชนในตำบลท่าวาสุกรีซึ่งอยู่แนวหลังกำแพงดินฝั่งติดแม่น้ำเจ้าพระยาถูกน้ำท่วม
ข้างในมันมีของสำคัญอยู่เยอะวัตถุโบราณอะไรต่างๆโรงพยาบาล ถ้าเกิดท่วมเกิดอะไรไปแล้วก็เสียหายเยอะ เพราะว่าถ้าปล่อยมามันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเพราะน้ำมันก็เยอะอยู่แล้ว ครับ
ยอมเป็นกั้นตรงนี้ได้
ไม่ถ้าไม่กั้นแล้วมันก็ไปฝั่งนู้นไงก็คือฝั่งนู้นเขาก็ลำบากไง เราก็ต้องให้เขากั้นเขาขอกั้นแล้วก็ให้กั้นนี่ก็แบบน้ำมันก็ซึมไปได้นะ บางที่คือบางจุดนะแบบไงล่ะมันกั้นไม่อยู่อ่ะ เขาก็ต้องปล่อยค่อยๆลืมค่อยๆซึมน้ำค่อยซึมขึ้นไป จำเป็นก็ต้องเขาก็กั้น
บ้านหลายร้อยหลังที่ถูกน้ำท่วมจากการสร้างกำแพงดินกั้นน้ำไม่ได้สร้างความขัดแย้งให้กับชาวบ้านที่นี่ชาวบ้านส่วนใหญ่ยอมเสียสละเป็นพื้นที่ต้านน้ำยอมให้น้ำท่วมชุมชนของตนเองเพื่อรักษาพื้นที่ส่วนรวมโดยเฉพาะโบราณสถานชั้นในที่เป็นมรดกโลก
มันเป็นที่อนุรักษ์ของโบราณเนี่ยถ้าเกิดแบบพังไปปกติมันก็จะพังอยู่แล้วมันซุดน่ะเจอน้ำมันก็ซุดเรื่อยซุดเรื่อยใช่ไหมแล้วมรดกโลกอ่ะได้เงินมาก็ไม่ได้บูรณะเท่าไหร่นะแต่อยากจะให้อนุรักษ์ไว้เคยไหว้สมเด็จพระนเรศวรผู้ที่กู้ชาติไว้ว่าขอดลบันดาลอย่าให้ท่วมเพราะว่าลูกรุ่นหลานเหลนโหลนอ่ะเดี๋ยวเราก็ตายแล้วเราเห็นใช่ไหมแต่รุ่นหลานเราไม่เห็นของสวยงามคือมันเป็นของประวัติศาสตร์ของกรุงศรีอยุธยาแตกเราอยากให้ลูกหลานเห็นต่างชาติเห็น
ทำเลที่ตั้งของกรุงศรีอยุธยามีลักษณะเหมือนเกาะเพราะมีแม่น้ำสามสายไหลผ่านคือแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักและแม่น้ำลพบุรีพื้นที่ชั้นในประกอบด้วยโบราณสถานสำคัญต่างๆเช่นวัดโลกยสุธารามหรือวัดพระนอนและวัดพระศรีสรรเพชญเขตพระราชวังโบราณขณะนี้อยู่ในสภาพปกติเพราะน้ำถูกกั้นไว้รอบนอก ปัจจัยสำคัญอยู่ที่แนวโน้มปริมาณน้ำและแนวทางการป้องกันเพราะที่สุดแล้วหากไม่มีการเสียสละของชาวบ้านรอบเกาะเมืองการเป็นเมืองที่ห้อมล้อมไปด้วยแม่น้ำและลำคลองหลายสาย ในวิกฤตการณ์น้ำหลากเช่นนี้อยุธยาเมืองเก่าจึงอาจถูกน้ำท่วมได้ทุกเมื่อสตคุณดำเกลี้ยง ThaiPBS รายงาน
พื้นที่ที่ถูกจับตามองในสถานการณ์น้ำท่วมครั้งนี้แห่งหนึ่งก็คือจังหวัดสุพรรณบุรีครับมีการตั้งข้อสังเกตกันว่าขณะที่จังหวัดใกล้เคียงนั้นสถานการณ์น้ำท่วมลุกลามเกินกว่าจะควบคุมแต่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี กลับมีการตั้งคำถามกันนะครับว่าเพราะเหตุใดจึงรอดพ้นจากน้ำท่วมมีการมองไปถึงการเข้ามามีบทบาทที่ปรึกษากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของนายบรรหารศิลปอาชา ล่าสุดความขัดแย้งระหว่างชาวบ้านจังหวัดชัยนาทที่เรียกร้องให้เปิดประตูระบายน้ำพลเทพเพื่อให้น้ำไหลไปยังจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วม วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณพงเมธล่องเส้งไปดูว่าการบริหารจัดการน้ำของประตูระบายน้ำพลเทพและตรวจสอบสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
เหตุการณ์รื้อแนวกระสอบทรายที่กั้นคลองขุดลัดแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพลเทพเมื่อวันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมาของชาวอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทที่เชื่อว่าน้ำที่ท่วมบ้านของพวกเขามากว่า 1 เดือนมาจากสาเหตุที่กรมชลประทานไม่ยอมเปิดประตูระบายน้ำพลเทพเพื่อผันน้ำลงสู่แม่น้ำท่าจีนกว่า 2 สัปดาห์มาแล้วนะครับที่ประตูระบายน้ำพลเทพแห่งนี้ถูกตั้งคำถามจากคนในพื้นที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทถึงการบริหารจัดการน้ำจนนำไปสู่เหตุความขัดแย้ง ขณะที่วันนี้น้ำที่ไหลผ่านประตูระบายน้ำแห่งนี้ถึง 360 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จะสามารถช่วยคลายความเดือดร้อนให้กับคนในพื้นที่ได้จริงหรือไม่ และเส้นทางน้ำที่จะไหลลงสู่จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นจุดรับน้ำจุดต่อไป จะสร้างความเดือดร้อนให้กับพื้นที่มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวลองไปติดตามดูครับ ข้อมูลจากกรมชลประทานกลับสวนทางกับความคิดของชาวบ้าน เพราะระบุว่าตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนเป็นต้นมา ประตูระบายน้ำพลเทพ เปิดระบายน้ำตลอดเวลาที่ปริมาณ 170-200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที กระทั่งน้ำเหนือจากจังหวัดนครสวรรค์ที่ไหลผ่านแม่น้ำเจ้าพระยามีปริมาณมากถึง 4,300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้ต้องเปิดประตูระบายน้ำพลเทพเต็มที่ จากการลงพื้นที่ของทีมข่าว ThaiPBS พบว่าบ้านเรือนของชาวบ้านในอำเภอวัดสิงห์ยังคงมีน้ำท่วมสูงอยู่ แม้ประตูระบายน้ำพลเทพจะเปิดแล้วก็ตาม แต่ชาวบ้านก็ยังเชื่อว่าหากเปิดประตูระบายน้ำก็จะทำให้น้ำลดลงเพียงบางส่วนเท่านั้น ขณะนี้ชาวบ้านทำได้เพียงยอมรับสภาพน้ำท่วมขัง
มันก็ลดลงหน่อย น้ำหนุนมาเรื่อยๆมามากมาย ตอนนี้มันก็ ฝนตก ตอนเหนือฝนตกมันก็มากขึ้นนี้แบบว่ารับไม่ไหวเขื่อนนั้นก็ล้นแล้ว เขื่อนเศรษฐกิจล้นมากมายเลยล้นมาหามันเราเจ้าชัยนาท
ประตูระบายน้ำโพพระยาจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประตูระบายน้ำแม่น้ำท่าจีนจุดสุดท้าย ก่อนที่น้ำจะไหลเข้าสู่ตัวเมืองสุพรรณบุรี ซึ่งชลประทานจังหวัดสุพรรณบุรีได้บริหารจัดการน้ำด้วยการพร่องน้ำออกคลองฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เหนือประตูระบายน้ำโพพระยา ลงสู่ทุ่งนาที่เก็บเกี่ยวแล้ว หรือที่เรียกว่าทุ่งรับน้ำ ทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำท่าจีนที่ไหลผ่านจังหวัดสุพรรณบุรีมีไม่มากนัก
เพราะว่าถึงยังไง เราก็คงต้องรับน้ำเข้ามาเพราะเราอยู่ในช่วงที่เรารับน้ำได้อยู่แล้วเพราะว่าตุลาพฤศจิกาธันวาเรา งดการเพาะปลูกอยู่แล้วเราสามารถลำเลียงน้ำไปได้ปริมาณขนาดนี้ ที่มีผลกระทบต่อพื้นที่เล็กน้อยนะครับ
แม้จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ชาวนาเก็บเกี่ยวผลผลิตล่วงหน้า แต่ปริมาณน้ำที่มามากกว่าทุกปี ชาวนาในอำเภอบางปลาม้าหลายราย ต้องยอมขาดทุนกับข้าวที่ยังไม่ได้ระยะเวลาเก็บเกี่ยวทำให้ได้ราคาต่ำ
ผลผลิตที่ได้มันไม่สมกับที่การชาวนาลงทุนไปต้นทุนมันไม่คุ้มกันเพราะมันถูกน้ำท่วมเสียหาย ผลผลิตขายไม่ได้ ขายได้ก็ได้ราคาถูกไม่เกิน 3,000 บาท
แต่ของเราอะได้2,800ได้ 2,800
ไม่เกิน 2,000 ไม่เกิน 3,000 บาทแต่ผมได้ 2,800 เอง
สำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีระบุว่ามีพื้นที่การเกษตรในจังหวัดเสียหายจากน้ำท่วมทั้งสิ้น
เขามีเวลาให้เก็บเกี่ยวนะมันท่วมเขาแล้วอ่ะ
7 อำเภอ ได้แก่อำเภอเมือง อำเภอบางปะมา อำเภอสองพี่น้อง อำเภออู่ทอง อำเภอศรีประจัน อำเภอสามชุก และอำเภอเดิมบางนางบวช ซึ่งพื้นที่อำเภอบางปะมาเสียหายมากที่สุดถึง 70,000 กว่าไร่ จากพื้นที่การเกษตรที่ได้รับความเสียหาย 179,728 ไร่ พงเมธล่องเส้ง ThaiPBS รายงาน
ฤดูน้ำหลากปีนี้รวมถึงปีที่ผ่านมานะครับการวางแผนรับมือที่ดีก็ได้ทำให้หลายชุมชนสามารถผ่านวิกฤตน้ำท่วมไปได้อย่างเช่นที่ชุมชนคลองจินดาในจังหวัดนครปฐมทุกปีชาวบ้านที่นี่จะได้รับผลกระทบจากน้ำเหนือที่ถูกผันเข้ามาทางแม่น้ำท่าจีนบวกกับน้ำทะเลหนุนเพราะว่าอยู่ใกล้ปากแม่น้ำ แต่การจัดทำแผนที่ความเสี่ยงของชุมชนก็ทำให้ปีที่ผ่านมาชุมชนแห่งนี้สามารถรับมือกับอุทกภัยและรักษาพื้นที่เกษตรซึ่งเป็นหัวใจของชุมชนเอาไว้ได้
95%ของพื้นที่ตำบลคลองจินดาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเป็นพื้นที่เกษตรที่ถือเป็นรายได้หลักของคนที่นี่ขณะที่ลักษณะทางกายภาพของตำบลเป็นที่ลุ่มมีลำคลองเชื่อมต่อกับแม่น้ำท่าจีนที่มักได้รับผลกระทบในฤดูน้ำหลากคนที่นี่จึงต้องเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์นี้เป็นประจำทุกปี
อย่างในระดับไร่เนี่ยถ้าต้องตั้งคันล้อมของตัวเองสูงๆโดยใช้รถแมคโครเข้ามาต่อไร่ก็เป็นต่อไร่เนี่ยเป็นหลักหมื่นนะคะทีนี้แปลงหนึ่งประมาณ 20-30 ไร่เนี่ยก็ต้องว่ากันเป็นหลักแสน
นี่เป็นแผนที่ความเสี่ยงของตำบลคลองจินดาหนึ่งในแผนรับมือน้ำหลากที่คนในชุมชนร่วมกันวิเคราะห์และเขียนขึ้นจนทำให้รู้ว่าหมู่ที่1และ7เป็นจุดเสี่ยงมากที่สุดเพราะเป็นพื้นที่ลุ่ม แม้จะไม่สามารถแก้ปัญหาได้แต่ก็รับมือได้ด้วยการช่วยกันขุดลอกคลองให้น้ำสามารถไหลได้สะดวกเตรียมเสริมคันดินในที่ลุ่มและประสานองค์กรปกครองท้องถิ่นขอเครื่องจักรขุดลอกคลองหลักๆที่จะช่วยระบายน้ำออกจากพื้นที่
คันสวนของเราคันนี้ติดต่อกับ เจ้าของอีกเจ้าของหนึ่งเนี่ยมันต่ำนะระดับน้ำมันปิ่มนะเราต้องเสริมเนี่ยเราควรจะเสริมต่ออย่างไรและควรจะป้องกันอย่างไรในการแก้ไขซึ่งจะไม่ให้น้ำล้นเข้าสวนเรา
ไม่ใช่แค่การป้องกันพื้นที่เท่านั้นแต่ด้วยความที่เป็นพื้นที่เกษตรที่อ่อนไหวต่อน้ำท่วมขังเกษตรกรหลายคนได้ปรับวิธีการผลิตให้เข้ากับสภาพพื้นที่และฤดูกาลอย่างเช่นอำนาจหลงสมบูรณ์ที่เปลี่ยนสวนฝรั่งมาเป็นสวนเตยหอม
พืชเนี่ยสมมติมันโดนน้ำท่วมไปจริงๆเนี่ยประมาณ2 อาทิตย์เนี่ยถ้าน้ำออกทันเนี่ยต้นก็จะยังคงอยู่ ก็อาศัยระยะเวลาฟื้นตัวน้อย แต่ถ้าเป็นไม้ผลใหญ่ๆอ่ะ อย่างน้อยๆทุนที่เขาลงกับรุ่นของมันไปอ่ะต่อรุ่นเนี่ยมันก็จะหายไปเลยอ่ะ
เกษตรกรรมเปรียบเป็นหัวใจของชุมชนในแผนรับมือจึงพูดถึงการจัดตั้งธนาคารพันธุ์พืชในที่ดอนเพื่อเก็บรักษาพันธุ์พืชหากน้ำเอ่อล้นคันดินเข้าท่วมพื้นที่เกษตรตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยและให้การช่วยเหลือรายบ้านตามข้อมูลที่มีการสำรวจไว้ก่อนหน้านี้ ปีที่ผ่านมาแม้ว่าชาวบ้านตำบลคลองจินดาจะยังคงต้องสูญเสียงบประมาณในการป้องกันน้ำท่วมในวงเงินที่สูงเช่นเดิมแต่พวกเขาก็สามารถรักษาผลผลิตในพื้นที่เกษตรและที่อยู่อาศัยโดยที่ไม่ต้องเสียเงินฟื้นฟูมากมายเหมือนเมื่อก่อน การจัดการโดยชุมชนแบบนี้ยังคงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ คณะกรรมการสมัชชาสุขภาพแห่งชาติจึงเตรียมผลักดันการรับมือภัยพิบัติโดยชุมชนเป็นศูนย์กลางเป็นวาระสำคัญในการประชุมสมัชชาสุขภาพแห่งชาติปลายปีนี้สอดคล้องกับความเห็นของรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
พื้นที่ที่จะสามารถรับน้ำเนี่ยไม่สามารถรับน้ำได้อีกแล้ว ชุมชนก็จะสามารถบอกได้ ซึ่งจริงๆผมคิดว่าอย่างที่เราเห็น ในปัจจุบันนะครับ ชุมชนจะเป็นผู้ที่สามารถบอกข่าวหรือว่าบอก ความ บอกสถานการณ์ของน้ำได้ดีที่สุด
ที่ผ่านมาหลายพื้นที่ที่มีการจัดการและรับมือกับภัยพิบัติด้วยกระบวนการชุมชนพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเขาสามารถลดผลกระทบที่เกิดขึ้นจากอุทกภัยได้และหากเกิดภัยพิบัติขึ้นจริงก็สามารถให้การช่วยเหลือเยียวยาได้อย่างตรงจุดโดยไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณมากมายหรือรอรับการฟื้นฟูเยียวยาจากภาครัฐฝ่ายเดียวดวงดาวสุริยะ ThaiPBS รายงาน
ยังคงมีความเคลื่อนไหวของภาคประชาชนนะครับวันนี้เครือข่ายประชาชน4ภาคได้มีการประชุมเพื่อระดมสมองกันนะครับเพื่อป้องกันและก็แก้ปัญหาน้ำท่วม มีข้อเสนอให้รัฐบาลกระจายทั้งอำนาจและก็งบประมาณนะครับและที่ขาดไม่ได้ก็คือข้อเสนอที่จะทำให้ภาคประชาชนมามีส่วนร่วมนะครับ เครือข่ายภาคประชาชน4ภาคได้ร่วมประชุมติดตามสถานการณ์ภัยพิบัติเพื่อการสื่อสารและเฝ้าระวังโดยตัวแทนเครือข่ายทรัพยากรดินน้ำป่าภาคเหนือตอนล่างเสนอว่าการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งควรมีศูนย์บริหารจัดการข้อมูลของแต่ละชุมชนเพื่อทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของข้อมูลเพื่อแจ้งเตือนให้เกิดการระวังภัยในพื้นที่โดยอาจจะต่อเชื่อมข้อมูลจากภาครัฐและก็ไม่ควรบริหารจัดการน้ำแบบรวมศูนย์เพราะว่าจะทำให้การสั่งการระบายน้ำไม่มีประสิทธิภาพ
เบื้องต้นเนี่ย ที่ประชุมเห็นด้วยว่าน่าจะมีการสร้างนักสื่อสารชุมชนในพื้นที่ขึ้นมา เพราะว่า ตอนนี้คือพื้นที่ได้รับผลมันกว้างมากดังนั้นรอจากสื่อกระแสหลักสื่อจากส่วนกลางมันก็คงไม่เพียงพอไม่ทัน แล้วก็ ดังนั้นในความเป็นไปได้ก็คือว่าทุกพื้นที่เนี่ยน่าจะมีการสร้างนักศึกษารุ่นใหม่ ซึ่งอาจจะมีความหลากหลายทั้งเรื่องวิทยุ ทั้งในเรื่องของใช้อินเทอร์เน็ต หรือว่าทั้งนักข่าวพลเมืองต่างๆนะมีความหลากหลายที่ตามเงื่อนไขปัจจัยของ ทรัพยากรบุคคลที่มีในพื้นที่ตรงนี้ขึ้นมาในเรื่องที่หนึ่งนะครับในเชิงพื้นที่เพื่อที่จะสื่อสารเรื่องราวของ พวกเขากันเอง แล้วก็ถ้าเป็นไปได้คือสื่อสารให้สู่คนภายนอกด้วยว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่เป็นในท้องที่ของเขาตอนนี้เนี่ย ถึงระดับไหนแล้วมีการฟื้นฟูบ้างหรือยัง หรือว่าอะไรยังขาดแคลนอะไรยังต้องการความช่วยเหลือต่อนะครับ
ขณะที่นักวิชาการจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็บอกว่าแนวทางแก้ไขปัญหาวิกฤตน้ำสี่ภาคนั้นรัฐบาลไม่ควรจัดการน้ำที่ขัดกับสภาพธรรมชาติและควรจะมองถึงระบบป้องกันที่ดีโดยมีประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการลุ่มน้ำแต่ละลุ่มน้ำ และเมื่อเกิดปัญหาขึ้นก็ไม่ควรให้ประชาชนในพื้นที่รอรับความช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐแต่ฝ่ายเดียวดังนั้นรัฐควรวางมาตรการแก้ไขปัญหาในระยะยาวด้วยการให้ความรู้กับคนในพื้นที่พร้อมทั้งกระจายงบประมาณไปพร้อมกับการกระจายอำนาจ
ตอนนี้เนี่ยงานเล็กๆน้อยๆหรือการที่หลบหลีกหนีไม่ให้เจ็บปวดชุมชนพึ่งตัวเองได้แล้ว อย่างเช่นสมมติว่าผมเป็นนายกอบต.ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยถ้าผมเตรียมตัวโดยที่บอกว่ารัฐปล่อยว่าดูแลตัวเองนะผมก็จะมีทำของผมเองทำกั้นดินทำเป็นการรวมพลังประชาชนถ้ารัฐเห็นมองเห็นตรงนี้ก็จัดงบประมาณแบบล่ำซำมาให้บอกให้แก้ปัญหาแล้วประกาศเลยว่าเขตนี้ไม่มีภัยพิบัติเรื่องนี้เหมือนบางเขตเขาประกาศเรื่องภัยเรื่องบอกว่าเป็นพื้นที่สีขาวไม่มียาเสพติดคือเราน่าจะทำอย่างนั้นได้แล้ว เพราะไม่งั้นถ้ารออย่างเดียวเนี่ยมันเจ็บปวดมันมาถึงแล้วมันคล้ายๆกับมีแต่เรียกร้องแล้วก็โอดครวญว่าทำไมรัฐไม่ช่วยจริงๆผมอย่างนี้แต่ว่ารัฐต้องตัดสินใจด้วยไม่ใช่อยู่ที่ภาคประชาชนรัฐต้องตัดสินใจว่าจะให้ความรู้ความเข้าใจจะจัดงบประมาณจะอบรมจะจัดอะไรให้เขาต้องทำให้เขาเข้มแข็งให้ได้เพราะวันนี้หลังจากที่มีการกระจายอำนาจแล้วเนี่ยพวกเรายังไม่เข้มแข็ง
เครือข่ายทั้ง 4 ภาคได้เห็นพ้องต้องกันว่าตัวแทนแต่ละลุ่มน้ำจะเชื่อมประสานกันเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลเรื่องภัยพิบัติเพื่อนำไปสู่การเฝ้าระวังในพื้นที่ให้มากขึ้น เกือบ 20,000 ล้านบาทแล้วนะครับที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรมีมติคณะรัฐมนตรีให้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ไม่นับรวมงบกลางกรณีฉุกเฉินที่อนุมัติให้จังหวัดละ100 ล้านบาทและงบประมาณที่ให้ศูนย์สนับสนุนการอำนวยการและบริหารสถานการณ์อุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มหรือที่มีชื่อย่อๆว่าสอส.สำรองจ่ายในการดำเนินการอีกร่วม 13 ล้านบาท และในวันนี้คณะรัฐมนตรีก็ยังลงความเห็นที่จะเปิดโครงการประชาอาสาไทยแข็งแกร่งสามัคคีร่วมกันผลักดันน้ำเพื่อให้เจ้าของเรือนำเรือลงแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อร่วมกันผลักดันน้ำโดยรัฐบาลจะออกค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าน้ำมันให้ทั้งหมด จะดูเหมือนว่าการทุ่มงบประมาณที่ว่านี้ก็ยังหนักไปทางช่วยเหลือและก็การบรรเทาทุกข์ในเบื้องต้นติดตามจากรายงานครับ
ก่อนเข้าวาระการพิจารณาในที่ประชุมครม.วันนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้กล่าวขอบคุณรัฐมนตรีที่ลงพื้นที่น้ำท่วม 12 จังหวัด หลังจากนั้นก็เป็นการสรุปสถานการณ์น้ำโดยสาระสำคัญรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องยืนยันว่าสถานการณ์น้ำที่จะเข้ากรุงเทพยังคงอยู่ในระดับที่ควบคุมได้ไม่น่าห่วงพร้อมกันนั้นมีการประเมินสถานการณ์น้ำ โดยมีการยอมรับว่าน้ำในปีนี้มากกว่าทุกปีเพราะปกติไทยจะโดนพายุปีละ3ลูกแต่ปีนี้5ลูกแล้วที่มีอิทธิพลต่อสถานการณ์น้ำและกำลังจะตามมาอีก4ลูกจึงลงความเห็นว่าทางแก้ที่ดีที่สุดตอนนี้คือการเร่งระบายน้ำออกสู่ทะเลให้เร็วที่สุด ซึ่งมีข้อเสนอขึ้นมากลางที่ประชุมครม.ว่าต้องเปิดโครงการประชาอาสาไทยแข็งแกร่งสามัคคีร่วมกันผลักดันน้ำด้วยการนำเรือทุกลำในแม่น้ำเจ้าพระยามาร่วมผลักดันซึ่งรัฐบาลให้การสนับสนุนค่าน้ำมัน และแม้ว่าวันนี้ครม.ยังไม่มีการอนุมัติงบเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเพิ่มเติมแต่ตลอด1เดือนหลังเข้ารับตำแหน่งนับว่าทุกนัดของการประชุมครม.จะพิจารณาอนุมัติงบและมาตรการต่างๆไปแล้ว โดยหลักๆก็2ครั้งด้วยกันโดยเฉพาะในรอบแรกเมื่อวันที่ 6 กันยายน 2554 อนุมัติช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมถึงปัจจุบันด้วยงบประมาณ 871 ล้านเศษให้กับ 174,383 ครอบครัวใน 44 จังหวัด และรอบที่ 2 เมื่อวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมาอนุมัติเพิ่มเติมอีก 1,683 ล้านเศษเพื่อช่วยเหลือครัวเรือนผู้ประสบภัยน้ำท่วมใน 36 จังหวัด 334,039 ครัวเรือนสำหรับหลักเกณฑ์ที่ครม.วางกรอบการช่วยเหลือครอบครัวละ 5,000 บาทจะต้องเป็นครอบครัวที่บ้านพักอาศัยถูกน้ำท่วมโดยฉับพลันและทรัพย์สินได้รับความเสียหายบ้านพักอาศัยถูกน้ำท่วมขังติดต่อกันไม่น้อยกว่า 7 วันและทรัพย์สินได้รับความเสียหาย และบ้านพักอาศัยได้รับความเสียหายจากอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม ขณะเดียวกันก็ช่วยเหลือด้านการเกษตรอีก 7,203 ล้านบาทเศษ โดยเกษตรกรผู้ปลูกข้าวและพืชผลเกษตรตันละ 1,437 บาท และช่วยเหลือกรณีเมล็ดพันธุ์แบบไม่เกินรายละ 10 ไร่ในอัตราไร่ละ 10 กิโลกรัมมูลค่าไร่ละ 180 บาท นอกจากนั้นครม.ยังอนุมัติงบสนับสนุนให้สอส.หรือศูนย์สนับสนุนการอำนวยการและการบริหารสถานการณ์อุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่มเพื่อดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหา 13,200,000 บาท และงบกลางในกรณีฉุกเฉินให้แต่ละจังหวัดได้ดำเนินการอีกจังหวัดละ 100 ล้านบาท สำหรับขั้นตอนการเบิกจ่ายงบให้ครอบครัวละ 5,000 บาท หรือให้การช่วยเหลือด้านการเกษตรแก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือพืชผลทางการเกษตรจะมีลำดับการสำรวจโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้รวบรวมและประเมินส่งให้สอส.พิจารณา ขณะที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจะเป็นผู้สำรวจและรวบรวมเอกสารหลักฐานเสนออนุมัติส่วนการเบิกจ่ายจะเป็นหน้าที่ของธนาคารออมสินและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
ถึงแม้ว่าช่วงนี้ที่บ้านท่านยังน้ำไม่ท่วมนะครับแต่ก็คงจะต้องติดตามความเคลื่อนไหวของสถานการณ์น้ำท่วมในช่วงนี้อย่างใกล้ชิดนะครับไม่ต้องถึงขั้นตื่นตระหนกแต่ก็ต้องไม่ประมาทครับติดตามตอบโจทย์ฝ่าวิกฤตน้ำท่วมกับความพยายามที่จะหาทางออกของปัญหาจากทุกภาคส่วนได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ กรุงเทพมหานครจะรอดจากน้ำท่วมหรือไม่คือโจทย์ใหญ่ของเราในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วสวัสดีครับ